ก้อยไข่มดแดง ก้อยตัวใหญ่แล้วเนาะ
เสียไฟบ่เลือไฟเนี่ย
ไม่ใช่เฮ้ย ซ้ายเลย ซ้ายได้ซ้ายได้
ใหม่
ฮะ
ใหม่จะไปเสียบ
ก้อยไข่มดแดงก็เด้อเฮ้ยเด้อ เจ้าสีดเนี่ยก็ เจ้าสีแกงบ่อย
เออทำงานจะก้อย ทำงานจะก้อย จะก้อยตัวเล็ก
ก้อยตัวใหญ่นี่แหละ
ก้อยโล
ก้อยไข่ใหญ่นี่แหละ
ไข่หน่อยจะบ่ได้ก้อย
บ่ ก้อยไข่มดแดงพี่น้องมันนี่
ก้อย
หือ
จะหน่อยตั้งไล่เนี่ยเด้อ
ได้ได้ได้
จะลงไปเอาหอยก่อน
นี่ ซุกอะไรจะต้มอะไร ใส่เป็นนัวเป็นนัวเนี่ยต้องตำก่อนเม็ดใหญ่โพด ตำเป็นนัวแล้วแล้วก็ ใส่เลยพี่น้อง ต่อมาก็เกลือ เกลือพี่น้องเกลือ เกลือนี่ก็ตำก่อนพี่น้องหลายเม็ดใหญ่โพด ต่อไปก็ เราคั่วพี่น้อง พอให้มันหอม ซาวกัน ซิมเบิง ใส่เกลือข้าวคั่วไปนวดเลยซิมเบิงพี่น้อง เค็มหน่อยหนึ่ง ແລ້ວຕົວນີ້ໃຫ້ສາວພອນອັນນັ້ນເນາະ ໃສ່ ມັນເຄັມໂພດ ໃສ່ຕົວນ້ອຍນຳ. ໃຫ້ມັນສົ້ມ. ນີ້ ກ້ອຍໄຂ່ມົດແດງ. ເຄັມໜ້ອຍໜຶ່ງ ກາມັນ. ເຄັມ. ອັນນີ້ກໍຄືລາບຊີ້ນ ກ້ອຍຊີ້ນ. ຕົ້ມແລ້ວເລີຍ. ອັນນີ້ຜັກສະຫຼັດພີ່ນ້ອງ. ໃສ່ເກືອ ຂົ້ວໄປໜ້ອຍ ຊີມເບິ່ງ ຊີມເບິ່ງກ່ອນເນາະ. ໂອເຄ.
มื้อนั้นนี่นะว่าบ่ฆ่าสัตว์แต่ตัดชีวิตจ้ะ
หืม
หอยบัดทิม หอยบัดเก็บทิมนี่
ไม่ใช่
นั่นแหละค่ะ น้ำมันหันน่ะ
อ้าวคนบุกเก็บพิมพ์เอาให้นังเจ้าบุกกิน
เอาคอยบ่ได้ กินนะคอยลืม
น่าจะลืมเลยเขา
ว่าขาบ่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเขาเก็บทิมนี่หัน
หาคนเก็บไปใช่จ้ะ บ่จะแม่
แสดงว่า เก็บกับฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือเก่าแล้วจะทิมนี่หัน
เขาจริง
แม่
ตายเองมา
สุดท้ายเองนี่ใครแม่อยู่รักจะทิมนี่หัน
เอานี้ลงไปขวดเลย
บ่แล้ว จะว่าบ่อยากลง จะว่าบ่อยากกินขวดเด้สะ
มันเค็มหมด ขวดปรุงพริก
แม่จะเด้อ โอ้ยกินเข่าอยู่กับที่ดึงกันมากอดมาจูบ เจ้านี่กันเนาะ
ครับคือก็ไม่ได้
กินเข่าอยู่กับสิดึงกันมากอดมาจูบอยู่เฮโอเดส จักชื่อบ่ได้เพียงคอยละจะสิลมจักชื่อเพียงจับดึงนี่ คอยก็อยากลมนะ เจ้านี่ก็เนาะ เดี๋ยวเจ็บเหีย ฉันบอกไก่รับ ให้บอกให้จะใส่เกลือหลาย ใส่เกลือจนว่า จะหลบและไหล เว้ย
ยัง
แรงเลยหลบหลบ จะหน่อยเลยหลบมันเริ่มมีแชทมาแล้วป่ะ พยายามจะไปกินหอยดักขึ้นขวดกันนะ จังบขวด เนยเจ้าก็กินเจ้าก็กินเนาะหลับนังแม่ คิดว่าจะสิบ่กิน
เอาไปแบบ
เราบ่ได้เคยใส่ปลาแดกในตู้แม่ก็เฮ็ด มันจะเป็นน่ะลีเพราะเราอยากกินปลาแดก ยากแล้วแม่คอย
เขาก็จำนอน
ให้หน่อยเขาก็ขายได้เงินน้อยเฮาไม่ว่าเขาได้มันว่าได้ขาย ถ้าเราไปกวกทางมากอะมีแต่หอมทิม เฉยๆ
เอา อยู่นี่ไปซื้อตำบลดงเห็น
ฮะ
ทำอยู่ตลาดอยู่นี่ไปที่ไม่ไปซื้อ เห็นแค่ว่าคนหลาย บ้านเจ้ากองคนขายแล้วก็กอง2,000นั่นบ่ อิ่มไหม
ทีมมาการก็ลากมันจะก้อยนะเอาไว้เลย นี่นะเหรอ
หืม
ก็จะก้อยนะเอาไว้
อืม
จะเห็ดกินนะเข้มจังหวะจะกินยังกะเข้มจะเว่าคอยหันเว่า ขนาดตำแจ่วยังตำเค็ม
จะมาซีมึงระบอจังหวะมันเค็มนะ
บ่ชิมกับขนาดตำแจ่วหนึ่งใส่ตำแจ่วอันจางหนึ่งจะยังทั่ว
มันเจ้าปิ้งหมูผัดจะใส่เกลือบักละลายอยู่เจ้าก็กินเค็มคือกันหั่นแหละ จบคลิปเนาะครับ